ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผม อี พี นะผมเป็นการเจอกันระหว่าง Yoshio Fujiwara นะผมปะทะกับ Ryuichi Hayami นะผม นี่ ทางด้านของฮายามิผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักเขานะผมแต่ว่าโยชิโอะนี้ไม่ค่อยมีข้อมูลประวัติอะไรเยอะนะผมอาจจะไม่ค่อยมีใครคุ้นเคยนะผม เขาเคยชกกับอ่าชกกับริปโป้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็พ่ายแพ้กับริปโป้นะผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทางด้านของฮายามิก็เคยเจอกับริปโป้นะผมแล้วก็พ่ายแพ้กับริปโป้นะผมเดี๋ยวเราไปรอชมในเกมดีกว่าถ้าทั้งของ สองตัวละครมาเจอกันนะผม Yoshio Fujiwara นะผมเจอกับทางด้านของ Ryuichi Hayami นะผม ก็ทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอกันนะครับไม่ไม่เคยเจอในอนิเมะนะผม ก็ทางด้านของริวอิจินะผมไม่มีข้อมูล อาขออภัยครับผมโยชิโอะนะผมไม่มีข้อมูลนะครับผมผมไปหาสืบมาก็ไม่มีจริงๆรู้แค่ว่าเขาเกิดที่โตเกียวความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชกมาทั้งหมดสามไฟต์นะผมชนะหนึ่งแพ้สองนะผมเปิดมาทางด้านของฮายามิก็พยายามปล่อยหมัดชุดมาก่อนนะครับผม ไปก่อนนะครับผมทางด้านของฮายามินะผมอ่าข้อมูลของเขาเขาได้รับฉายาว่ามังกรผงานะผมคือมังกรที่ปล่อยหมัดชุดนะผมก็เลยตั้งว่าเป็นมังกรผงานะผม เกิดที่โตเกียวเหมือนกันนะผมประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสองเซนติเมตรนะครับก็สูงกว่าโยชิโอะนะผมสามเซนนะครับ สามสี่เซนนะครับผม โอ้เปิดก่อน ฮายามิน็อกใช้หมัดชุดน็อก โอ้โหเนี่ยท่าน่ะมันผมจำไม่ได้มันชื่อท่าอะไรผมแต่เป็นท่าที่แบบโคตรแรง เอาแล้ว คู่นี้จะจบไปเหมือนคู่ริปโป้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่นะ อย่าเพิ่งยังพูดประวัติไม่เสร็จอ่ะเอาน็อกอีก <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมทำไมคู่คู่หลังๆมันน็อกเร็วจัง เอ้ยยังลุกขึ้นมาไหว ใจยังสู้อยู่ นี่ใช้ได้นี่หว่า ฮายามิพยายามเดินเข้ามาเร่งนะผมแต่ว่าทางด้านของโยโยชิโอะคือ พยายามเข้าสู้เหมือนกันนะผมสู้เหมือนกันแต่ว่าโยโย่ใช้ท่าต่อยหน้าโอ้โหแน่น่าจะไม่รอดนะผมเพราะว่านัดนับสามครั้งก็แพ้ปรับแพ้ผมคู่นี้ก็จบไวอีกแล้ว <laughs> คู่ริปโป้ก็จบไวยกที่หนึ่งเหมือนกันนะผมตอนนี้ถ้าเกิดสองคนเนี่ยมาเจอกันผมว่าต้องสนุกแน่เลย <laughs> ก็ผู้ชนะอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ฮายามินะผมชนะน็อกสามครั้งนะผมในยกที่หนึ่งนะผมก็ต้องขอแสดงความยินดีก็ต้องไปเจอกับริปโป้นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะผมที่คอยติดตามก็รับชมมาถึง อี พี นะผมอันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็ โชคดีครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะผม อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ